ผมนายปรมินทร์ ลือชาเลขที่8ครับ
ผมนายภัทรดล ไพฑูรย์เลขที่ 16 ครับ การฟื้นฟูศิลปวิทยาหมายถึงการเกิดใหม่ของการศึกษาฟื้นฟูอุดมคติศิลปะและวรรณกรรมของกรีกและโรมัน เป็นยุคเริ่มต้นของการแสวงหาสิทธิเสรีภาพและความคิดอันไร้ขอบเขต ที่เคยถูกจำกัดโดยกฎเกณฑ์และข้อบังคับของคริสตศาสนา สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยามีระยะเวลาอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 14 ถึง 17 เหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดเชื่อมของประวัติศาสตร์สมัยกลางกับสมัยใหม่
สาเหตุของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการขยายตัวการค้าของยุโรปอันเป็นผลส่วนหนึ่งจากสงครามครูเสด ทำให้ฐานะการเงินของชาวยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอิตาลีมั่งคั่งขึ้น กลุ่มเศรษฐกิจที่มั่นคงในดินแดนยุโรปต่างสนับสนุนงานด้านศิลปวิชาการบรรดาเจ้านครรัฐในอิตาลีเช่นฟลอเรนซ์ จึงหันมาสนับสนุนงานด้านศิลปวิชาการวิทยาเพื่อให้ ราช สำนักของตนมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่นิยมของคนรุ่นใหม่ ทัศนคติของชาวยุโรปเปลี่ยนแปลงไปคือมองโลกในแง่ดีและ เริ่มปฏิเสธกฎอันเข้มงวดของฝ่าย ศาสนจักร นอกจากนี้การทุจริตละโมบการซื้อขายตำแหน่ง สมณะของพวกพระทำให้คนเสื่อม ศรัทธาในสถาบันคริสตศาสนาสนใจเรื่องมนุษย์แทน
การเกิดสงครามครูเสดและการล่มสลายของจักรวรรดิไบแซนไทน์ในปี 1453 ทำให้วิทยาการของกรีกและโรมัน ที่อยู่ในจักรวรรดิไบแซนไทน์หลั่งไหลไปกับยุโรปตะวันตก
2. แนวคิดใหม่สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ในสมัยกลางชาวตะวันตก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคริสตศาสนิกชน มีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีบาปติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ด้วยชีวิตในโลกปัจจุบันจึงมีการไถ่บาปเพื่อเตรียมตัวไปสู่สวรรค์ของพระ เป็นเจ้าเท่านั้น ทัศนคติดังกล่าวนี้ทำให้ชาวตะวันตกหมดความสนใจต่อชีวิตปัจจุบันทั้งด้านการดำเนินชีวิต การศึกษาตลอดจนงานด้านศิลปวิทยาต่างๆ
นักปราชญ์คนแรกที่สำคัญในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาคือ ฟรานเชสโก เปทาร์ก ชาวอิตาลี ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งมนุษยนิยม โดยเขาพยายามศึกษาการใช้ภาษาละตินให้ถูกต้อง จนมีผลทำให้ผู้คนเริ่มเสาะแสวงหางานเขียนของนักปราชญ์ในสมัยโรมันตามห้องสมุดของโบสถ์ต่างๆ ในปลายคริสตศตวรรษที่ 14 พวกนักปราชญ์ชาวกรีก จากกรุงคอนสแตนติโนเปิล ได้รับอพยพหนีภัยจากการรุกรานของพวกมุสลิมมายังอิตาลี และสมัครเป็นอาจารย์สอนภาษากรีก ในราชการสำนักของเจ้านครและโรงเรียนต่างๆ จนทำให้ชาวอิตาลีมีความรู้ในภาษาและวัฒนธรรมกรีก และแปลเป็นภาษาละตินเผยแพร่สู่ยุโรปตะวันตก ใน ค.ศ. 1454 โยฮันเนส กูเตนเบิร์ก ชาวเยอรมนี สามารถผลิตเครื่องพิมพ์ได้สำเร็จ มีผลทำให้ราคาหนังสือถูกลงเป็นอันมาก อีกทั้งเผยแพร่ไปยังดินแดนต่างๆ อย่างกว้างขวาง ในสมัยกลาง งานศิลปะมักเกี่ยวข้องกับเรื่องคริสตศาสนาโดยเฉพาะ และมีลักษณะแข็งกระด้าง ขาดชีวิตชีวาและจินตนาการ
ศิลปะในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาเริ่มหลุดพ้นจากอิทธิพลของคริสตศาสนา เริ่มหวนกลับไปนิยมใช้ของกรีกโรมันที่สร้างงานศิลปะที่เป็นธรรมชาติ โดยให้ความสนใจเรื่องสรีระร่างกายมนุษย์ และค้นคว้าเทคนิคใหม่ๆในการสร้างงาน เช่นการวาดภาพปูนเปียก มีเกลันเจโล บูโอนา โรตีมีความสนใจด้านประติมากรรมมากที่สุด โดยเฉพาะรูปสลักผู้ชายเปลือยแสดงสัดส่วนและกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์ของร่างกาย เพราะเขาเชื่อว่ามนุษย์เกิดจากพระหัตถ์ของพระเจ้า ลีโอนาร์โด ดาวินชี มีความรู้ความสามารถในหลากหลายสาขา จึงสามารถนำความรู้มาถ่ายทอดในงานจิตรกรรม งานมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ณ กรุงโรมอิตาลี เป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากกรีกโรมัน สรุปได้ว่ายุคสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาได้วางรากฐานความเจริญด้านต่างๆ ให้แก่ชาวตะวันตกเป็นอันมาก มีผลให้ยุโรปก้าวเข้าสู่ ยุคสมัยใหม่ในศตวรรษที่ 16 การพัฒนา เกิดจากการพัฒนาด้านการเดินเรือมี การสำรวจดินแดนนอกทวีปยุโรปจนมีการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาใช้ในการพัฒนาความเป็นอยู่ จนเกิด เป็นการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ อุตสาหกรรม และความคิดต่างๆ จนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ